สิไป อั่น รังวัดที่ดินข้อยยังบ่ทันได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ย มาข้อยก็สิไปเที่ยวเดี๋ยวข้อยสิโทรทางไป สหกรณ์บ่อกู้อยู่เพิ่นมาวัดมื้อใดบุ มื้อใดข้อยสิโทรไปจักมื้อไปสหกรณ์บ่อกู้ชัยบาดาลอยู่ ว่าเขาสิมารังวัดที่ดินมื้อใดข้อยสิได้ไปถูกมื้อมันก็บ่เสียเวลาข้อย ถามลูกก็เอาแนวนอนบ่ได้เดี๋ยวข้อยสิโทรเข้าไปสหกรณ์บ่อกู้อยู่ ข้อยจั่งค่อยสิไปถูกมื้อเขาค่อยบ่เสียเวลาห่าเที่ยข้อย อั่น ลูกบ่มาข้อยก็สิเหมารถ พ่อใหญ่นายร้อยนี่ล่ะไป เหมารถเพิ่น เหมาแล้วเติมน้ำมันให้เพิ่นเอา ค่าเหมาก็ต่างหากเติมน้ำมันให้เพิ่นต่างหาก มื้อนั้นข้อยเหมาไป อั่น ไทรน้อยข้อยให้เพิ่นตั้ง1,700พู้นเดะ ให้เพิ่น1,700พู้นไปไทรน้อย ไปหาลูกข้อยอยู่ไทรน้อย โอ้ไปหาแม่ข้อยกับลูกข้อย ไปหาแม่ข้อยกับลูกข้อยที่ข้อยบอกให้นะที่เคียนมารับข้อย ไปเหมาเพิ่นไป1,700ไปฮอดมัน อั่นไปประมาณใกล้สิบ่ายแล้วค่อยไป สั่วสิไปคุยพาเขาไปเปิดบัญชีพาเขาไป ห้างอยู่มันก็เลยค่ำทางมาเทิงเพิ่นหลงทางนำล่ะ คันเพิ่นบ่หลงทางก็บ่มาก็มาไวอยู่ดอกอันนี้เลาขับรถหลงทาง พ่อใหญ่นายร้อยก็ได้ คนร้อยเอ็ดคือกันกับเจ้านั่นล่ะน้าที่เคนเลาอยู่ร้อยเอ็ดเลาเป็นทหารเรือนายร้อย นี่บ้านเลาอยู่ หน้าปากซอยเลาขายของ หน้าปากซอย ข้อยก็เลยเอารถเลาให้เลาพาไปหาแม่ข้อย เลาใจดีดี เลาเป็นทหารเรือเลาคนร้อยเอ็ดคือกัน ใจดีคือหยัง ใจเย็นสุขุมเยือกเย็นคักคือหยัง ข้อยก็เอาเลาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก๋วยหยังเนาะ สั่วสิมาจนค่ำเบิดเลย ค่ำทางมา เลาล่ะขับรถหลงทางเองเลาเลยมาบ่ถูก เบิ่งดู เหี่ยย้อยเหี่ยยางเข้าเบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้จักอันนั้นละ โอ้ สองอันนั่นแล้ว ข่อยฮ้อนแฮง เบิ่งเหี่ยข่อยออกตาเบิด ข่อยฮ้อน ข่อยสิไปอาบน้ำอยู่พี่น้อง เหี่ยไหลไคย้อยเบิดแล้ว แต่ว่าอันนี้ข่อยบ่ทันลงดอก อันทางพี้ข่อยเอาหนีไปทางอื่น ข่อยสิเอาทางพี้ลงก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อ นั่นคุณวิชาญน้อย ขอบคุณนั่น ป้าทอง ขอบคุณป้าทองเด้อ ป้าทอง ขอบคุณนั่น คุณนั่นเซ่ เซ่หยังน้อ ลืมชื่อเพิ่นแล้วว่า เบิ่งก่อน เขียนไว้ว่าก็ลืม เขียนไว้ไสน้อ ขอเขียนไว้แล้วยังลืมอยู่ โอ้ เขียนไว้ไสน้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สั่นก็สั่นมัดรวมเด้อ ก็บ่เห็นจักข้อยเขียนไว้ไสบ่ ข้อยลืม ขออนุญาตมัดรวมเด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันไลฟ์หน้า ไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ Bye see you next time ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ ขอบคุณหลายๆ